โหลครับ อ่า โอเค test โหลครับ test test อ่านั่นเลยครับ ในเนื้อหานี่คือจะเป็นเรื่องของ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์สมัยพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะครับ ก็คือไกด์หนึ่งนะครับ ซึ่งใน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 เนื้อหานี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ อ่าพระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์นะครับ ในเรื่องที่ ในการทำให้รัตนโกสินทร์เนี่ยมีความรุ่งเรืองนะทีนี้มาดูว่าในพระราชกรณียกิจของ พระพุทธยอดฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นใน ช่วงนั้นเนาะ แล้วก็การปกครองอ่าเศรษฐกิจสังคมเป็นยังไงบ้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งลองดูนะครับ คือเรามาดูว่าการปกครองในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันตอนต้นเนี่ยมันจะมีการยึดรูปแบบของกรุงศรีอยุธยามาก็ส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเราต้องเข้าใจหนึ่งว่า คือ พระพุทธยอดฟ้าเนี่ยหรือหรือรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ก็ เป็นคนกรุงศรีอยุธยาเนอะก็เข้าใจนะเรื่องในด้านของ อ่าขนบธรรมเนียมประเพณี อ่าการการปกครองนะครับ พระองค์ก็ต้องการจะให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีความให้ให้มันเหมือนกรุงศรีอยุธยามากที่สุดอ่ะ ก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากคือ การปกครองก็เอาแบบเดิมไปเลยคล้ายๆก็คือเอามาจากกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ ในเขตราชธานีใน รัตนโกสินทร์นั้น นอกจากจะมีพระบรมราชวังแล้วนะคือในเขตเกาะเมืองรัตนโกสินทร์เนี่ย จะเป็นเขตอ่าพระราชวังวัดวาอารามต่างๆอะไรเงี้ย ก็คือในนอกจาก อ่าพระมหากษัตริย์เนี่ย ก็คือมีอำนาจสูงสุดเนาะ นะครับ แล้วศูนย์กลางการปกครองก็อยู่ที่พระบรมราชวัง ทีนี้ การกระจายอำนาจเนี่ยมันก็จะมี แบ่งหน่วยงานออกเป็นสองกรมสองกรมใหญ่หรือเสนาบดีสองกรมใหญ่นะ แล้วก็สี่กรมตามลำดับ นะครับก็จะมีอ่ะดังนี้เนาะลองดูลองดู ในหน่วยงานใหญ่เลยก็คืออ่าจะมีคณะ เสนาบดีนะครับ ก็คือเขาจะมี สมุหพระกลาโหม ก็คือจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของการบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ แต่คือบอกต้องบอกว่าคือการดูแลหน่วยงานต่างๆในในพระนครเนี่ยมันก็จะมี เอ่อคือการดูแลเนี่ยต้องบอกว่า เมื่อดูแลเหมือนกันแหละ ก็คืออย่างกลาโหมนั้นเราเข้าใจว่า จะต้องดูแลฝ่ายทหารอย่างเดียวไม่ใช่คือบางทีมีพลเรือนด้วยการเกณฑ์คนต่างๆเข้ามา อย่างก็คือมีการแบ่งหัวเมืองมาเลยว่าฝ่ายใต้อ่าเป็นของกลาโหมอะไรเงี้ย สมุหนายกอ่าก็เป็นของ ทางอ่าเป็นมีเป็นอ่ามีหน้าที่ในการดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือและอีสานอะไรเงี้ยนะครับก็แบ่งหัวเมืองกันไป เพราะกลาโหมเนี่ยเดิมเคยมีอำนาจมากแต่ก็มีปัญหาเรื่องอ่าของการการที่ คิดก่อการใหญ่เนาะ คิดยึดอำนาจอะไรเงี้ยก็มาจากกลาโหม มีตัวอย่างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะลองไป ศึกษาดูเนาะ อ่ามาดูอ่าในพระราชทินานามของกลาโหมเนี่ยก็คือเจ้าพระยามหาเสนา ก็มีตาโคชสีเนี่ยเป็นตาประจำตำแหน่งเนาะ บังคับบัญชาเบื้องฝ่ายใต้เลย สมุหนายกก็จะเป็นมหาดก็คือปัจจุบันคือมหาดไทย พระราชทินานามไม่กระทรวงกำหนดแน่นอนคือทรงไม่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 แน่นอนว่าพระราชทินานามคืออะไรแบบไหน ครับคือมันมีชื่อเรียกกันเนี้ย เจ้าพระยาจักรีเจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิตหรือพระยารัตนาธิพิษ ไม่ทรงกำหนดแน่นอนแต่ถ้าเป็นทางด้านอ่ากลาโหมเนี่ยคือน่าจะแน่นอนเลยว่าเป็นเจ้าพระยามหาเสนา ถ้ามาดูละครย้อนยุคเกี่ยวกับ ยุคกรุงศรีอยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จะมีตัวละครบางตัวละครที่มีตำแหน่งเป็นเจ้าพระยามหาเสนา ก็คือกลาโหมนี่เองแต่ถ้ามีตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาเจ้าพระยาจักรีเจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิตเนี่ย ก็คือสมุหนายก ดูแลเหมือนกันเลยทหารและพลเรือนนะครับ ไม่แยกคือมันก็เหมือนเป็นการถ่วงดุลอำนาจกันน่ะเออไม่ให้ฝ่ายในฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป แต่แบ่งหัวเมืองกันเลยอีสานเหนือให้ มหาดไทยเลยนะอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะต่อ ทีนี้ มหาดไทยหรือสมุห นายกเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งสี่หน่วยงานย่อยเป็นกรมเวียงหรือนครบาลมีเจ้าพระยายมราช นะครับดูแลภายในพระนครและนครบาลก็คือเป็นจุดกำเนิดของกิจการตำรวจในประเทศไทยนะครับ กรมวังธรรมาธิกรก็คือ ดูแลภายในวังการตั้งศาลชำระความต่างๆพวกนี้ นะครับ ก็คือก็มีชื่อเรียกกันกรมอ่ากรมเวียงนครบาลบางทีกรมเมืองก็ได้หรือกรมเมืองก็ได้แล้วก็ ธรรมาธิกร กรมวังเลยแหละนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ กรมคลังอ่าโกษาธิบดีเนี่ยก็คือก็คือกรมท่าแหละใช้บัวแก้วเป็นตาประจำตำแหน่ง นั่นหมายความว่าคือหน่วยงานนี้จะมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องฝ่ายการเงิน ตำแหน่งเสนาบดีคือใช้ตำแหน่งว่าเป็นพระยาราชภักดี ก็จะมีตำแหน่งฝ่ายต่างประเทศดูแลหัวเมืองชายทะเลตะวันออกอะไรเงี้ยเสนาบดีคือพระยาพระคลัง ถ้าเราจะเห็นในอ่าถ้าเราเล็งศรีอยุธยาเนาะมันก็จะมีแบ่งเป็นกรมท่ามีแบ่งอีกนะ หลายกรมกรมกรมที่ดูแลดูแลการค้าเนี่ยอ่ ากรมท่าซ้ายกรมท่าขวากรมท่ากลางเนี่ยอ่าดูแลพวกต่างประเทศเนาะ อย่างกรมท่าซ้ายคือจีนคนจีนดูแลคนจีนเลยกรมท่าขวาก็คือพวกอ่ามุสอ่าที่เป็นแขกที่มาจากทางอินเดียหรือทางอินโดนีเซียชวาพวกเนี้ย ก็พวกกรมท่ากลางก็เป็นพวกตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยครับ กรมนา เกษตราธิการนั่นคือเสนาบดีมีตำแหน่งเป็นพระยาพลเทพ คือนะมีหน้าที่ดูแลไร่นาดูแลนาหลวง เก็บภาษีข้าวพิจารณาคดีความเกี่ยวที่นา ก็คือเก็บภาษีข้าวแล้วก็มีหน้าที่สำคัญคือในการ เก็บกักเสบียงเพื่อใช้ในการศึกสงคราม ก็คือการเก็บเสบียงใช้ในยามฉุกเฉินน่ะ เสบียงมันต้องสำคัญมากนะเวลาเกิดสงครามเนี่ย นะครับก็เรื่องของการเก็บภาษีที่นาต่างๆพวกนี้ที่ดินต่างๆพวกนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมนาหรือเกษตราธิการนะครับ อันนี้คือตราประจำหน่วยราชการในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์บางตราก็ใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ต่อไปเรื่องการการปกครองเราจะเห็นว่าก็แบ่งไปเลยมหาไทยกลาโหมกรมเมืองกรมวังกรมท่าสูงสุดคือพระมหากษัตริย์นะฮะ มาดูบริบริหารการแผ่นดินในส่วนหัวเมืองนะครับ ชั้นในชั้นนอกและหัวเมืองประเทศราชจะมีหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกและหัวเมืองประเทศราชครับ ดูนะครับ นี่คืออ่าผังที่เราอ่าที่มีการสมมุติว่าเออตรงกลางคือพระธานีนะ แล้วก็ออกมาเป็นชั้นใน ชั้นนอกและประเทศราชมาดูว่าหัวเมืองพวกนี้สำคัญยังไง หัวเมืองชั้นในก็เป็นหัวเมืองที่ไม่อยู่ห่างจากราชธานีเท่าไหร่นัก อย่างพวกปริมณฑลนะปัจจุบันแล้วก็ชั้นนอกคือหัวเมืองที่ไกลจากราชธานี อย่างสระบุรีเนี่ยก็เป็นหัวเมืองชั้นนอกนะอ่าพวกนี้ แล้วก็พวกลพบุรีอ่าพวกอ่าจังหวัดที่อยู่ห่างจากกรุงเทพไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีแบ่งเป็นหัวเมืองเอกโทตีนะครับ หัวเมืองประเทศราชหัวเมืองประเทศราชก็คือเป็นพวกหัวเมืองต่างชาตินะ ต่างภาษาที่อยู่ตามแนวชายแดนแต่ แต่ในในรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยก็จะมีหัวเมืองประเทศราชที่เป็นคน ไม่ไม่เชิงเป็นต่างชาติหรอกก็คือพวกทางหัวเมืองด้านทางใต้คือพวกทางปัตตานีอะไรเงี้ย อ่าแล้วก็ทางด้านทิศเหนือคืออ่าภาคเหนือคือ อ่าพวกพวกล้านนาพวกเชียงใหม่พวกเนี้ยก็เป็นพวกหัวเมืองประเทศราชเหมือนกัน นะครับ การปฏิบัติตนอ่า คือต้องเข้าใจหัวเมืองประเทศราชเนี่ย มันคล้ายๆเมืองขึ้นป่ะนะ มันก็ต้องมีหน้าหน้าที่อย่างหนึ่งคือการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้กับทางพระนคร ก็คือการถวายเครื่องราชบรรณาการต่อพระกษัตริย์เนี่ยกำหนดปีสามครั้งอ่าสามปีหนึ่งครั้ง หรือสามปีครั้ง มาดูหน้าตาของต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะต้นไม้เงินต้นไม้ทองหน้าตาเป็นยังไง เราเห็นว่าเออเนี่ยแบบเนี้ย สามปีต่อครั้ง หัวเมืองไหนไม่ส่งก็จบ แน่นอนจบยังไงก็คือโดนข้อหาว่าเป็นกบฏ คิดการใหญ่ตีตัวออกห่างก็เกิดการทำสงครามกัน ตอนแรกคงเตือนกันแหละอะไรเงี้ย ก็อย่างมีกรณีพวกเมืองทางหัวเมืองทางใต้เนี่ยรุนแรงมากนะ รุนแรงมากกว่าทางหัวเมืองทางใต้เนี่ยหัวเมืองทางใต้ก็ปกครองด้วยอ่าปกครองเองอ่ะก็คือเขามีเป็นคนมุสลิมเนาะ มีเรื่อง แนวคิดน่ะอาจจะไม่ตรงกับชาวพุทธเท่าไหร่อย่างอย่างเราคือชาวพุทธเนาะอะไรเงี้ยไม่ตรงเท่าไหร่ก็เกิดปัญหากัน อย่างที่รอหนึ่งเนี่ยก็ไปตีเมืองปัตตานีเนี่ยเมืองปัตตานีก็ถูกตีครับแล้วก็ถูกอ่าขนย้ายปืนใหญ่มาที่ไว้ที่กรุงเทพเนี่ยอย่างปืนใหญ่พญาตานี ที่อยู่หน้ากระทรวงกลาโหมในปัจจุบันเนี่ย ถ้าใครเคยไปสนามหลวงเนาะจะเห็นกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะมีปืนใหญ่พญาตานีอยู่ก็เพราะว่าการแข่งเมือง การไม่ยอมส่งราชการให้ก็ต้องสั่งสอนกันหน่อยตามนี่คือมันเป็น เรื่องปกตินะครับ ในส่วนท้องที่ก็จะไล่มาเลยหมู่บ้านแต่หมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้านซึ่งเจ้าเมืองแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหลายหมู่บ้านรวมเป็นตำบลนะ มีกำนันกำนันเป็นหัวหน้าหลายตำบลรวมเป็นแขวงมีหมื่นแขวงเป็นหัวหน้าหลายแขวงรวมเป็นเมืองมีเจ้าเมืองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของเมืองนั้น ก็คือเมือง นะครับ อยู่ใหญ่สุดแล้วก็ลงมาเป็นแขวงเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการใช้กฎหมายคือที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงเป็นการชำระกฎหมายที่มีมานั้นแต่สมัยอยุธยา ชำระกฎหมายให้มีความทันสมัยขึ้นเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไปต้องมีการชำระให้มันทันสมัยอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้มาดูการชำระแก้ไขปรับปรุงกฎหมายก็จะเห็นว่า อ่า ในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยมันก็จะ ถือเป็นแม่แบบแม่แบบกฎหมายไทยปัจจุบันเลยก็ได้ฮะ แต่จริงกฎหมายที่เก่าแก่คือกฎหมายพระธรรมศาสตร์ของอินเดียเลย นะ พระธรรมศาสตร์เนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็มาเป็นกลายเป็นเนี่ย มีการชำระมีการอ่ามีการปรับปรุงมีจนกลายเป็นกฎหมายตราสามดวง มีการตราขึ้นในปีสองสามสี่เจ็ดนะครับ ตรงกับจุลศักราชหนึ่งหนึ่งหกหก เศรษฐกิจในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจะเป็นเศรษฐกิจแบบยังชีพบริโภคในครัวเรือนนะหากเหลือก็นำไปเสียภาษีอากรทางราชการเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากคือเป็นเกษตรแบบยังชีพมากกว่าเงินตราใช้พดด้วง นะครับ แบบแบบกรุงศรีอยุธยาเลยแล้วก็อุตสาหกรรมเป็นอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายต่อเรือเหมืองแร่ทำอ่าเหล็กพวกดีบุกเนี่ย อุตสาหกรรมก็สำคัญมากนะตอนนั้นนะครับ รายได้ของอาณาจักรในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับ ก็คือสมัยรหนึ่งอันนี้จะพูดภาพรวมคือว่ารหนึ่งรสองรสามนี่ก็ไม่ต่างอะไรเรื่องของรายได้เนาะ คล้ายกันเรื่องการค้าขายเนี่ย รายได้จะมาจากการค้าต่างประเทศค้ากับจีนญี่ปุ่นชวาสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยใช้เงินสำเภาในการค้าเนาะ อ่าสินค้าออกก็จะเป็นดีบุก งาช้างไม้น้ำตาลพริกไทยรังนกกระดูกสัตว์หนังสัตว์กระวานคลั่งคลั่งคือเป็นชื่อแมลงที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อจะเอาเอาสีในตัวมันเนี่ยมาทำเป็น เป็นอะไรนะเป็นสีที่ใช้ในการผนึก ผลึกตาปั๊มอ่ะเวลาเห็นไหมที่เป็นตาปั๊มอ่ะก็จะต้องมีการไปจุ่มกับ สีอ่ะอ่าสีนั่นแหละมาจากตัวคั่งอะไร สินค้าเข้าคือเครื่องถ้วยชามสังคโลกพวกนี้มาจากจีนปืนดินปืนจากตะวันตกอะไรอย่างนี้กระดาษเครื่องแก้วก็มาจากจีนพวกนี้เครื่องแก้วน่าจะไปทางพวกตะวันตกเนาะกระดาษนี่น่าจะจีน ต้องบอกว่า โหสมัยรหนึ่งเนี่ยบ้านอ่าสภาพภูมิประเทศเราเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์มากนะ ป่าไม้สมบูรณ์มันก็เลยมีโอ้โหพอป่าไม้สมบูรณ์สัตว์ป่าก็เยอะก็ถูกล่ากันไปหนัง อย่างกวางหนังสัตว์หรือเสือหนังเสือเนี่ยอย่างอ่าช้างก็ถูกล่าเอางาไปขายอย่างเงี้ยแต่มันเป็นมันเป็นเรื่องของต้อง คือ เรียกอะไรอ่ะ ว่ามันเป็นอ่า สิ่งที่ทำให้ อ่ารายได้เนี่ยเข้าสู่พระนครเนี่ยเยอะ ถึงจะอ่าอย่างกระดูกสัตว์พวกนี้คือมาจากสัตว์อ่ะเพราะว่าพวกต่างประเทศก็ต้องการเนี่ยต้องการอย่างพวกหนังสัตว์เนี่ยเอาไปทำเป็น พวกอะไรอ่ะ กางเกงอ่ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ชุดของชาวตะวันตกกันเนาะอย่างพวกหรือพวกทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเอาไปเอาพวก หนังสัตว์เนี่ยไปทำเป็นชุดอ่า ชุดเกราะอ่า นะอ่าพวกนี้รองเท้าของเขาเนาะ ของนักรบนักรบของเขาอะนักรบญี่ปุ่นนะเขาจะใช้หนังสัตว์ในการทำเป็นชุดเกราะหรือพวกรองเท้าของเขาเนี่ย อ่า กระดูกสัตว์ก็คือจีนเอาไปทำสมุนไพรอะไรเงี้ยนะครับ พริกไทยรังนกอ่าพวกเครื่องอ่าพวกพริกไทยคือเครื่องเทศนั่นแหละ ภาษีอากรเก็บภายในประเทศก็จะมีจังกอก เก็บจากราษฎรเลยชักส่วนจากสินค้าที่ผ่านด่านทั้งทางบกทางน้ำอัตรา สี่จุดหนึ่ง อากรเก็บจากผลประโยชน์ที่ราษฎรเนี่ยได้จากการประกอบอาชีพต่างๆที่ไม่ใช่การค้าโดยตรง อย่างทำไร่ทำสวนทำนาพวกนี้เนาะส่วยเงินที่สิ่งของที่ไพร่หลวงเนี่ยไม่ต้องการเข้าเวรคือต้องเข้าใจนะว่า สถานะของอ่าไพร่เดี๋ยวจะอธิบายในตอนหลังด้านสังคมเนาะก็ต้องถูกเกณฑ์แรงงานถ้าไม่อยากถูกเกณฑ์แรงงานก็ต้องส่งสวยอะไรเงี้ยแทนการเข้าเวรหรือการเกณฑ์ หรือชานี่คือ เงินค่าธรรมเนียมที่รัฐเนี่ยเรียกเก็บจากราษฎร ในกิจการที่ทางราชการจัดทำให้ก็คือ อย่างเช่นติดต่ออ่ากับทางราชการเนี่ยเรื่องของการออกหนังสือ หนังสือเดินทางเนาะเพราะว่าการเดินทางไปเมืองต่างเนี่ยต้องมีหนังสือเดินทางให้เพื่อผ่านเข้าเมืองก็ต้องทำหนังสือนี้ไปก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมไป ให้กับทางการอะไรเงี้ย อ่ะต่อไปนะครับ เก็บภายนอกประเทศจากต่างประเทศแหละภาษีเบิกร่องภาษีปากเรืออะไรเงี้ยเก็บจากเรือสินค้าต่างประเทศตัวคิดขนาดความกว้างของปากเรือ ดูความกว้างของปากเรือนะ สินค้าออกก็เก็บเก็บตามประเภทของสินค้าเลย นะครับ อ่ามาดูว่าสินค้าผูกขาดเนี่ยมีอะไรบ้างคือสินค้าที่กรมคลังสินค้าเนี่ยผู้ขายเอง ต้องบอกว่าในสมัยเนี่ยอ่า รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย มันก็จะเป็นการผูกขาดตัวพระคลังสินค้า ทีนี้ก็ปัญหาคือว่าเอกชนไม่สามารถมี อิทธิมาไม่ไม่มีบทบาทอะไรเลยกับการค้าขายกับสินค้าพวกนี้พวกอาวุธปืนกระสุนปืนดินระเบิด เป็นหน้าที่ของพระคลังสินค้าต้องจัดการเอง ทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเสียผลประโยชน์นะแม่งผูกขาดอยู่เดียวเลย เอกชนไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ เลยมันทำให้เกิดการทำอะไรนะ สนธิสัญญา เบอร์นี่และเบลดิงในสมัยรอสามรอสี่ต้องไป ต้องพูดถึงอีกทีในบทหลังๆเลย สินค้าต้องห้ามสินค้าหายากมีราคาแพง คือเป็นที่ต้องการต่างประเทศเลยงาช้างไม้ฝางไม้กฤษณาทุกไม้เนื้อหอมต่างๆพวกนี้นะฮะ นะครับก็ติดสร้างรายได้มหาศาลกับเราเลยแล้วก็รายได้จากอ่าอะไรอีกอ่ะ อ่าจากหัวเมืองประเทศราชในการส่งเครื่องอาภณาการอะไรอย่างเงี้ยรายได้อื่นเนี่ยนี่คือเงินที่เข้ามาในพระในในรัตนโกสินทร์ในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากเลย นะ อ่าทีนี้มาดูด้านสังคม ศักดินาคืออำนาจสิทธิที่พระเจ้าแผ่นดินน่ะพระราชทานแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินตามศักดิ์ของแต่ละคน เดิมถือครองมาจำนวนไร่ไร่เนี่ยโอ้โหบางคนมีห้าพันไร่อ่าสามพันไร่ไม่ใช่ที่นาจริงๆนะ มันเป็นคำอ่าสิ่งสมมุติ สมมติตัวครูมีหนึ่งพันไร่เธอมีห้าร้อยอ่าเธอก็จะอยู่ต่ำกว่าครูอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย คือเป็นตัวกำหนดว่าคนคนเนี้ย ศักดินาเท่าไหร่ประมาณไหนแล้วการที่อ่าสมมติทำผิดกฎหมายเนี่ย ถูกลงโทษเท่าไหร่ยังไงถ้าศักดินาสูงก็ถูกลงโทษหนักกว่าเขา นะครับศักดินาต่ำ ก็ถูกลงโทษน้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามาดูโครงสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะใช้แบบเดียวกับอยุธยาเลยนะการแบ่ง โอเคนะครับ กลุ่มแรกอ่าในชนชั้นแรกก็คือพระมหากษัตริย์เราก็รู้ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยพระมหากษัตริย์ในในของเราเนาะ มันก็จะไม่ไม่เหมือนทางพวกตะวันตกหรือเอเชียตะวันออกเท่าไหร่นะคือของเราก็เป็นการยึดหลักความเชื่อในเรื่องของอ่า คติที่เชื่อว่า กษัตริย์มีฐานะเป็น สมมติเทพ ก็คือเป็นองค์อ่าเป็นอวตารของพระนารายณ์ ก็คือแยกจากพระนารายณ์มันก็มาเกิดเป็นมนุษย์อ่าเกิดเป็นกษัตริย์นี่เนาะ ปกครอง ราษฎรประชาชนเนี่ย พระองค์ถือว่าเป็นประมุขของอาณาจักรถือว่าสูงสุดเลยเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดินเจ้าเหนือหัว ทุกอย่างในอาณาจักรเป็นของพระองค์หมดทุกอย่างเลย นะ ราษฎรต้อง ยอมรับในอำนาจการปกครองพระองค์ และ ก็มีคำกล่าวว่ากษัตริย์เนี่ยสามารถชี้เป็นชี้ตายได้อะไรเงี้ย นะครับก็คือต้องเข้าใจความเชื่อของเรานะ ความเชื่อของเรา เป็นคติที่ใช้มายาวนานมากที่กษัตริย์ต้องอยู่สูงส่ง นั่นเป็นคติของทางพราหมณ์ฮินดูคืออินเดียแหละนำเข้ามา แล้วก็เขมรก็เอาเข้ามาแล้วก็เอารับมาอีกทีนึงอะไรเงี้ย แต่กษัตริย์การอาของเราเนี่ยการปกครองเนี่ยก็คือปกครองแต่จะต้องยึดหลักอะไร ทศพิธราชธรรมกับจริยาวัตร อ่าก็คือเป็นหลักการปกครองของกษัตริย์นะครับ ไออย่างการมี ทศพิธราชธรรมเนี่ย มันก็สำคัญมากนะสิบข้อเนี่ยแล้วจะอ่าจริยาวัตรขององค์เนี่ยมีอ่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ต้องยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม คือกษัตริย์เนี่ย ที่บอกว่าเป็นในของยาเลยเขาเรียกเทวราชาใช่ไหม มีความเป็นเทพสูงส่งเลยอำนาจเด็ดขาดแต่พอมาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือช่วงอ่าหลังๆอ่า เขาก็ไม่เรียกว่าเทวราชาแล้วเขาจะเรียกว่าเป็นธรรมราชาเพราะยึดหลัก คำสอนของพุทธศาสนาด้วยในการปกครองประชาชนอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปพระราชวงศ์อ่าราชวงศ์นี่ก็เป็นเจ้านาย ลักษณะเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์มีราชทินอ่ามียศอ่าตำแหน่งเจ้าฟ้าหม่อมหลวงราชวงศ์อะไรเงี้ย อะไรพวกนี้เขาก็จะมีนะครับ เป็นเจ้านายที่มีอ่าเจ้านายใน บางคนก็มีบทบาทมากเนาะทำสงครามอย่างอ่า อย่างไกด์หนึ่งเนี่ยก็มีมีน้องคนหนึ่งก็คือ เป็นตำแหน่งวังหน้าเลยนะครับก็เป็น ทหารคู่คู่พระทัยพระองค์เลยอะไรเงี้ย ก็จะมีอ่าในที่บอกว่าราชวงศ์เนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่รู้จักกันดีคือวังหน้า วังหลังอะไรเงี้ยวังหน้าคือผู้ที่ขึ้นเป็นกษัตริย์ในในครั้งต่อไปอะไรเงี้ย วังหลังวังหลังก็คือสืบทอดต่อจากวังหน้าอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย คือเป็นพวกพระบรมวงศานุวงศ์หม่อมเจ้าหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์อะไรเงี้ยพวกนี้แหละ อ่าเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์เป็นพี่เป็นน้องเป็นอาเป็นหลานอะไรตั้งแต่เนี้ย ขุนนางคือข้าราชการบุคคลที่รับราชการแผ่นดิน มีศักดินายศทินนามตำแหน่งเป็นเครื่องชี้บอกอำนาจนั่นหมายความว่ากษัตริย์เนี่ย ไม่ใช่กษัตริย์ขุนนาง ก็มีราชทินนามที่แตกต่างกันไป ศักดินาแตกต่างกันไป เป็นตำแหน่งเป็นหมื่นขุน เจ้าพญาอาหลวงเจ้าพญา อะไรเงี้ยหรือสูงสุดก็คือสมเด็จสมเด็จเจ้าพญาอะไรเงี้ยนะครับ อ่าก็จะมีอ่า บทบาทในหลายหลายอย่างทั้งด้านการปกครองบทบาทเศรษฐกิจก็มีตัวขุนนางขับเคลื่อนทั้งนั้นเลยนะนอกจากกษัตริย์ปกครองแล้วขุนนางก็คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนเรื่องของอ่าการเมืองการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าต่อไป ไพร่ไพร่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นราษฎรที่มีหน้าที่สังกัดมูลนายมูลนายคือเจ้านายหรือขุนนางต้องบอกว่าไพร่เนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย สถานภาพก็ไม่ต่างอยุธยาเลยก็ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงาน ไพร่มีตั้งแต่ไพร่ไพร่นะ ไพร่หลวงไพร่สมอะไรเงี้ยไพร่สวยอะไรเงี้ยนะพวกเนี้ย เขาจะมีเป็นแบ่งเป็นประเภทเลยนะครับว่าไพร่เนี่ย มี แต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีการมีหน้าที่ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ คือ เราเห็นว่าไพร่เนี่ย อ่าเริ่มมีสองประเภทนะไหมเหมือนมี ไพร่หลวงเป็นผู้ชายอ่าก็คือผู้ชายอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนาะ นะครับ เป็นคนสามัญธรรมดาแล้วจะต้องผ่านการสักขึ้นทะเบียนสังกัดกรมกองต่างๆ เพื่อรับราชการนะครับว่า สิบแปดปีแล้วต้องสักสักเลขสักตรงข้อมือมั้ง ว่าอยู่หน่วยคือมีการเอาเหล็กอะที่เป็นร้อนๆมานาบตรงข้อมือเหล็กตรงนี้มันจะมีเป็นตัวคล้ายตัวปั๊มอะเป็นรูป ของตราต่างๆประจำหน่วยงานเนี่ยพูดว่าตาตราที่เป็นรูปสิงห์อะ ประกบ ที่ข้อมือเราเนี่ยเราอยู่ในอ่าถ้าเป็นสิงห์เนี่ยจะเป็นมหาดไทยมั้งเออ พุทธศรีเนี่ยเป็นกลาโหมอะไรเงี้ย อ่าเรามีตรงนี้แหละแต่มันร้อนนะเป็นเหล็กแล้วร้อนนะนาบเนี่ยหรือก็อาจจะเป็นให้มันเป็นรอยเป็นอย่างเงี้ย นะ หรือถ้าอาจจะใช้สี จุ่มสีแล้วก็ สักให้มันเป็น รูปตาประจำหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็คือไพ่หลวงก็คือเป็น อ่าคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ อะไรเงี้ย ที่ขึ้นทะเบียนเป็นไพร่นะครับ มีไพ่หลวงไพ่สม นะไพ่หลวงคือไพ่ของกษัตริย์ไพ่สมคือไพ่ที่กษัตริย์พระราชทานแก่มูลนายเป็นการตอบแทน เนื่องจากสมัยนั้นมีเงินเดือนนะ คือมีหน้าที่มีความดีความชอบเนี่ย ก็จะมีการ แจกจ่ายไพร่ให้ไปใช้งานก็คือการเป็นไพร่ส่วยไปเลยจากไพร่หลวงนะ นะครับ ไพร่ทำทุกอย่างเลยแม่งทุกอย่างจริงอ่ะ ขุดลอกขุดคลองแม่งโดนสั่งก็ต้องไปหมด ไปเก็บอ่าไปเลยอ่ะ สั่งวัดวาอารามบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหรือวังเนี่ยไพร่ทั้งนั้น แล้วไพร่เนี่ยจะต้องอ่าเขาบอกว่าก็รับการคุ้มครองจากใคร รับการคุ้มครองจากมูลนายหรือขุนนางที่เป็นคนดูแล อีกอย่างคือในยามบ้านเมืองเกิดศึกสงครามไพร่ต้องถูกเกณฑ์ไปทำสงครามด้วยเป็นพวกไพร่ที่เขาเรียกว่าไพร่ราบทหารเลวอ่ะเออ ก็คือในช่วงที่บ้านเมืองเกิดปัญหาอะไรหรืออาจจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างนู่นสร้างนี่ไพร่ก็ต้องไปทำงานตรงนั้นด้วยนะครับ มันทำให้ไพร่บางกลุ่มไม่พอใจที่ต้องถูกใช้งานหนักไม่มีเงินเดือนเลยแม่งถูกเกณฑ์ จนที่ไอ้ที่เขาเรียกว่าเข้าเดือนออกเดือนน่ะ ออกจากทำงานที่บ้านบาอาอยู่บ้านหกเดือนทำงานกับทางการหกเดือนอะไรเงี้ยตอนหลังมันก็เริ่มลดวันการทำงานลงมาอ่าเริ่มลดลงมาเหลือสองเดือนบ้างเหลือหนึ่งเดือนบ้างอะไรเงี้ยนะ ไพร่บางคนที่ไม่อยากทำงานหนักก็ต้องหาสิ่งของมีค่าที่ที่เรียกว่าส่วย ให้กับทางราชการ บางคนก็ต้องหลบหนีเข้าป่าออกบวชหรือย้ายกรมมาอยู่กับมูลนายใหม่ คือไพร่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายที่อยู่ได้ไม่สามารถออกไปกรุงเทพได้ออกจากกรุงเทพต้องอยู่ในเนี้ย การย้ายกะอ่าย้ายกรมสังกัดก็ไม่ได้อีกนะครับ ย้ายไม่ได้นะ เว้นแต่รับอนุญาตจากมูลนาย คือจะย้ายกรมกองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ไพ่ก็น่าสงสารนะ จริงๆทำงานหนัก ทำทุกอย่างเลยออกรบก็ออกเขา ข้าวปลาหากินเองมันเลยเกิดการปฏิรูประบบสังคมขึ้นมาในสมัยการที่ห้า อ่าทาสบุคคลที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในแรงงานและชีวิตของตนก็คือสูงต่ำสุดเลยนะสถานะนี้ และตกเป็นของเป็นอาจจะตกเป็นทาสของนายจนกว่ารับการไถ่ตัวให้พ้นจากการเป็นทาส ไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรเลยทาสมาจากมาจากไหนมาจากการที่ที่อ่าคนเล่นการพนันแล้วก็ไม่มีเงินใช้เขาก็ต้องขายตัวเป็นทาสไป นะพอมีเงินขายตัวก็กลายเป็นไทยไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเกิดทาสที่มาจากสงคราม ไปตีเมืองนู้นเมืองนี้แล้วก็ต้อนมา หรือ ทาสในเรือนเบี้ยทาสในเรือนเบี้ยคือทาสตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนลูกหลานเลย เป็นแม่งทั้งโอ้โหทั้งตระกูลอ่ะก็เรียกว่าทาสทาสในเรือนเบี้ย นะครับทาสในเรือนเบี้ยนะครับ ก็ในสถานะของทาสในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อ่ารัตนโกสินทร์ตอนต้นไม่ต่างอยุธยาอะไรแต่ก็เริ่มมีสถานภาพดีขึ้นเนาะ อ่าการพ้นจากความเป็นทาสเนี่ยพ้นจากไหนพ้นจากการที่ทาส บวชเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรหรือเป็นนางชีถ้าเป็นทาสผู้หญิงนะ ในกรณีในที่ในเงินอ่า หมายความว่า ในทาสได้ทาสเป็นภรรยา ก็ทาสผู้หญิงก็จะพ้นจากการเป็นทาสเป็นไทยไปเลยอะไรเงี้ยคือ คือเราเป็นนายทาสเนาะเราชอบผู้หญิงคนที่เป็นทาสเราอะแล้วก็มาแต่งงานด้วยเขาก็พ้นเลยนะ คือเป็นไทยแล้วสละแล้ว คือเขาบอกว่าอ่าโอกาสที่จะพ้นจากการเป็นทาสในสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย มีหลายช่องทางและเปิดโอกาสให้ทาสเนี่ย อ่าสามารถไถ่ตัวให้เป็นไทยกับตนเองได้อย่างเงี้ย ต่อไป พระภิกษุสงฆ์ก็คือสถานะพิเศษเลยเป็นกลุ่มพิเศษ ไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานไม่ต้องคือแรงงานมีอะไรก็ไม่ต้องถูกเกณฑ์นั้น อยู่ในวัดอย่างเดียวสวดมนต์ศึกษาพระธรรม เป็นที่เคารพนับถือทุกของคนไทยทุกระดับชั้นเลยนะ ทุกชนชั้น พระสังฆราชเป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ นะครับสถาปนาจากกษัตริย์พระภิกษุสงฆ์ก็มีตำแหน่งลงมานะ ตั้งแต่พระภิกษุสงฆ์ธรรมดาพระครูพระราชาคณะ และสูงสุดคือพระสังฆราชก็ไล่ไปอ่าไล่จากสูงมาต่ำก็ได้ฮะพระสังฆราช พระราชาคณะพระครูพระภิกษุสงฆ์ธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าพระภิกษุสงฆ์ก็ถือว่าเป็น ที่พึ่งทางใจของคนในแต่โอ้สมัยอยุธยามาเลยสุโขทัยก็ได้ไล่มา เป็นอ่า ที่พึ่งของทางทางใจในการจะออกรบสมัยก่อนก็มีการอ่าให้พระมาสวดเป็นการเรียกขวัญกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยสร้างให้เกิดความ เกิดสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคก็จะเห็นว่าสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย มันก็ไม่ต่างอยุธยาเท่าไหร่เนาะนะครับเป็นสังคมศักดินาหลังศักดินาเนี่ยก็เริ่มมี ก็อย่างที่บอกว่าสถานะของไพร่เนี่ยลำบากที่สุด ทาสก็ลำบาก พอมาสมัยรสี่ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแล้วอ่าเริ่มที่จะ ลดวันการทำงานอ่าลดเดือนอ่ารสองรสามเนี่ยก็มีการลด การเข้าเดือนออกเดือนจากเดือนเป็นหกเดือนเหลือสองเดือนสามเดือนจากเหลือหนึ่งเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ย หลังสถานะของไพร่และทาสก็เปลี่ยนแปลงในสมัยรสี่รห้า รห้าก็คือเลิกทาสเนาะแล้วก็ไพร่ก็ ไม่ต้องทำงานแล้วแต่ต้องถูกเกณฑ์ทหารครับ ปัจจุบันยังมีอยู่นะการเกณฑ์ทหารก็คือ นั่นแหละการเกณฑ์ก็มาจากการเกณฑ์แรงงานในสมัยอยุธยาแหละสมัยนักศิลป์ตอนต้นแหละ นะครับอ่ะโอเค แค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคนจบใน เรื่องนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยจะพูดถึงในตอนหลังๆเลยเนาะ อืมโอเค จบ